สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้พ้อกับบ่าวท้าว ฮักนะ Channel นะครับ พาพี่พาน้องมาบรรยากาศทุ่งนาคือเก่านะครับ ข้าวกำลังมอเหลืองครับ มื้อนี้เทิงลมหนาวๆ ลมเย็น แล้วก็มีฝนนำนี่ ยิบยับยิบยับ เพิ่นว่าพายุเข้า แต่ว่าบ่แฮงครับพี่น้อง กลางแจ้งเลยเด้อพี่น้องมื้อนี้ <laughs> เทิงแดดออกมานำ อยู่ฮ่มบ่ได้ เอาฮ่มมานำ กะปักบ่ได้ดอกพี่น้อง เอ้า มา อย่ามัน แซ่บๆ นำบ่าวท้าวมื้อนี้ ตำหอย ตำหอยอันนี้พี่น้อง เขาเอิ้นว่าหอยหยังล่ะ หอยอันที่เขากินนำบุฟเฟ่ต์นะครับ หอยหวาน หอยหวาน หน่วยหลายๆ นี่ บ่ทันได้ลองเบิ่งจักเทื่อครับแบบนี้ แล้วก็มีแบบเพิ่นแกะแล้วเป็นตลับนี่ มันออกสีดำๆ จักหน่อย ลองเบิ่งครับพี่น้อง มา บ่เว้าหลายยายห่าง แกล้มกับผักกาดกับหมากมะระนี่แหละ ซดใส่โลด เบิ่งลองเบิ่งมันสิเป็นจั่งใด โอ้ย สามหัวสี่หัว ถืกฝาทางใน เขาเอิ้นหยังบ่ล่ะ ฝาปิด นี่บ่ออกบ่ คือจั่งมันเอาออกเบิดอยู่ <laughs> ตัวใหม่ๆ สดๆ เนี่ย รอบใดรอบนั้น เอาหน่วยหอยออกก่อน เอามาให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆ <laughs> จิ้มออกเลยล่ะ มื้อวานนี่กินอันนั้นพี่น้อง <coughs> ห้วย มื้อวานบ่าวท้าวอยู่ทุ่งนาคือเก่าตั๊ว <laughs> อ่อมหวาย มีหอยแครงมานำ คันเว้าเรื่องหอยนี่บ่าวท้าวก็มักอยู่เด้อพี่น้อง มักกินหอย หอยเชอรี่ หอยกระต่าย หอยปัง กรุบๆ ดีเลยล่ะ ฝนก็ได้ เบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่ง มันจะออกสีเหลืองๆ นะพี่น้อง เห็นบ่เนาะ นี่พี่น้อง อันต้นโหระพา ถ้าเฮาเด็ดกินแต่ใบต้นนี้ไปปักขึ้นอีกเด้อพี่น้อง ยกเก็บไว้ เอาไปปักก่อน <laughs> พันธุ์ใบใหญ่ เบิ่ง ใส่ทั้งพี้บัดนี้ หลับตาฟัง มันสิ เดี๋ยวบอกรสชาตินิดนึงครับ กรอบนอกนุ่มใน ถ้าคุณว่าถ้าจะให้ดีเนี่ย เอาไปย่างมา จักแม่นบ่แม่น <laughs> เห็นเพิ่นว่ามาครับ มีสองสีครับนี่ สีเหลืองกับสีดำ สีดำสิเป็นนุ่มๆ ฝนหยิบดีขนาดเลย <laughs> หัว มีหัวใหญ่ อย่าฟ้าวมาแฮงเด้อ ครึ้มแล้วมาอยู่ เจอหอย เจอหอยหยาบนำ หน่วยกรุบกรุบ หน่วยหยาบหยาบ คืออากาศมันเป็นแข็ง แต่ว่ามันก็กรึบเลยล่ะ เพิ่นว่า คือยำอิหยังก่อนนะ ยำหนัง ใส่เทียมโทนก่อน <coughs> มา ร่วมกัน โอ้ย มะระกรอบขนาด จวดจะบาด บ่แก่ <laughs> โอ้ จวดนำอยู่ <laughs> นะ หยีตาเลยพี่น้องนะ โอ้ ปลอดสารของแท้ หลับตาฟัง นะ ถืกอากาศแฮงเหนียว มันก็ยำดังเอียดเอียดอยู่พี่น้อง ยำนังวะ ยำมัน กรอบดีคักมะระมัน ออดแอดออดแอดอยู่เสียง <laughs> จำหันทั่ว <laughs> ถ้าใหม่ๆ หม่องนี้มันสินุ่ม เหิงไปมันสิเป็นแข็งๆ หน่อยครับ เพราะว่าแข็งไปถึงเหนียว นั่งรับลมเย็นๆ พี่น้อง โชยมา โชยมาแต่ละบาด หยีตาใส่กับตะเว็นบัดนี้ <laughs> คักๆ หลับตาฟัง ว้าย <coughs> ไห้เลยบ่าวท้าว <laughs> เอ้า แซ่บๆ ครับมื้อนี้ กรุบๆ กรุบคักอีหลี กรุบถึงขั้นว่า เขาเอิ้นว่า คือบ่าวท้าวใส่หลายหน่วยบ่ ถึงขั้นเหนียวนะครับพี่น้อง ตำหอยหอม หอยหอมแบบ เขาหัวมันดำๆจักหน่อยนะครับ แล้วก็หัวชมพูจักหน่อย ก็มันมีหลายแบบเนาะ เอ้า กะแซ่บๆนะครับ ฝากพี่ต้อนน้องอยู่ทุ่งนา มิดลม แดดออก ฝนบ่ตก เอาแล้วบ่าวท้าว <laughs> นั่งกลางแจ้งเสยนะครับ เอา แซ่บๆครับมื้อนี้ ฝากพี่ต้อนน้องคือเก่านะครับ กับบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนานะครับ ช่วงนี้ก็พยายามนะครับ พี่น้องตอบคอมเมนต์นะครับ ตอบคอมเมนต์พี่น้องที่ทักมา ที่เม้นมาเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวท้าวก็พยายามตอบสู่คู่สู่คนนะครับ อาจสิช้าแน่นะครับ ไปเจอคลิป <laughs> อันกินจุเนื้อนะครับ กับอาจารย์อีท โอ้ย คอมเมนต์พี่น้องเอ้ย 3,000 4,000 นะครับ บ่าวท้าวกำลังพยายามไล่ตอบเด้อพี่น้องเด้อ เอา ก็ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับ ตอบช้า เดี๋ยวอันไอ้เบื้องหลัง ช่วงข้างหลังนะครับ ฝากพี่ต้อนน้องไปเบิ่งนะครับ ตอนย่างลงมาว่าบ่าวท้าวมาถ่ายหม่องใด ทุ่งนาหม่องใด บรรยากาศเป็นหม่องใดนะครับ เอา บ่าวท้าวถ่ายย่างลงมาอยู่ ให้พี่น้องเบิ่งอยู่หลังคลิปเด้อพี่น้องเด้อ เอา คลิปนี้ฝากพี่ต้อนน้องคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้พาพี่พาน้องลงไปทุ่งนาครับพี่น้อง นี่คือเบื้องหลังตอนไปถ่ายคลิปครับ สวนยายเพิ่นกำลังปลูกผัก พุ้น ผักเพิ่นปลูกอยู่ทางในพุ้นพี่น้อง ต้นนี้เพิ่นกำลังลงใหม่ เอา ไปถ่ายคลิปก่อนพี่น้อง ถ่ายเบื้องหลังให้พี่น้องเบิ่งว่าไปจั่งใด ลงทุ่งนานะครับ ลงทุ่งนามื้อนี้ ฝนก็ตกอยู่ครับ พายุอิหยังเข้ามาอีกบุล่ะ จักชื่อหยังบ่าวท้าวก็ได้ แท็งก์น้ำ แท็งก์น้ำ หอประปา หอซัมเมอร์ หออันเฮ็ดเองครับ เฒ่าพ่อเพิ่นเฮ็ดหอน้อยๆ ทางพี้สระน้ำพี่น้อง เอา ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนำ ตอนไปครับพี่น้อง ตอนไป ว่าไปถ่ายอยู่ไสจั่งใด พี้ทุ่งนา เบิ่งพี่น้องเนี่ยไป เข้าล้มเบิดพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ จักสิเกี่ยวจั่งใดดอกนี่ <laughs> ล้มเบิดแล้วเข้าก็ได้พี่น้องเอ้ย พี้ ทางพี้ เข้าเหลือง เข้าเหลืองพอเกี่ยว แต่บ่ทันได้เกี่ยว น้ำมันมี รถเพิ่นลงบ่ได้ครับ รถเกี่ยวเพิ่นลงบ่ได้ บ่แม่นปูสาดพี่น้องเอ้ย คักอีหลี แบบ อุ้ย คักหลาย <laughs> ทางพี้เกี่ยวแล้วนี่ เข้าอันเดียวกันครับ กับไฮ่เทิงว่าหั่นนี่ แต่ว่าไฮ่นี่มันบ่มีน้ำหลาย ก็เลยได้เกี่ยว ไฮ่นาก็ไฮ่ยาวไฮ่ใหญ่อยู่ครับ พุ้นนะ สุดเลย <laughs> เข้ามะลิกลาง ไอ้ที่ยังเขียวๆอยู่นี่เขาก็ขอครับพี่ เขาก็ขอ เขากิน มีข้าวกินเขาก็ขอ เพราะว่าข้าวเหนียวใส่ข้าวเหนียวกินครับ ทางบ้านบ่าวท้าวเพิ่นบ่กินข้าวเจ้ากัน จะว่าบ่เห็นบ่าวท้าวกินข้าวเจ้าจักเทื่อพี่น้อง <laughs> ใส่แต่ข้าวเหนียว พี้ละ ทางพี้ก็ต้นม่วง เทิงม่วงปุ่ม เทิงม่วงอันกระสอ ม่วงอกล่อง ยามนั้น โอ้ หลายคัก เฮีย น้องสาวถือมาถ่าแล้วพี่น้อง ทีมงานน้องสาว มื้อนี้บ่ได้ตำให้พี่น้องเบิ่ง แต่ว่าพาพี่พาน้องเบิ่งบรรยากาศรอบๆ ครับ นี่แหละบ่าวท้าวก็สิพาเบิ่งข้าวเหลืองๆ ทางพี้แหละ ใส่ข้าวเหลืองๆ นี่บ่เนาะ โอ้ ทางพี้ โอ้ ลมเย็นดีขนาด เอ้า ฝากพี่ต่อน้องไว้ส่ำนี้นะครับ มื้อหน้าก็สิถ่ายบรรยากาศจักหม่องใดหม่องหนึ่งนี่ล่ะ มาให้พี่น้องชม ขอบคุณพี่น้องสำหรับการติดตามรับชมมื้อนี้นะครับ บ่าวท้าวกะมีฝากต้อนพี่น้องเล็กๆ น้อยๆ นะครับ ฝากไว้นำแน่ครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ